สวัสดี วันนี้ก็ ไม่สบายนะครับ หลังจากที่ ออกกำลังกายเยอะไปหน่อย แต่ไม่กล้าบอกว่าออกกำลังกายเยอะนะครับ ก็เลย มาพูดใน vlog นี่แหละว่าผมออกกำลังกายเยอะไป ก็เลยไม่สบายนะครับ นี่จะเป็น vlog แรกนะที่ จะเริ่มต้นทำ น้ำมูกก็ไหลแล้ว เริ่มต้นทำใน การออกกำลังกายนะครับ เพื่อเก็บไว้ดูเองในอนาคตข้างหน้านะฮะว่า ร่างกายและจิตใจเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> วันนี้จะไปวิ่งนะฮะ อากาศก็หนาว แล้วก็ ไม่สบายอีก ยกเวทมากเลยครับ ต้องยอมรับเลยว่า ยกเวทมากไป ก็เลยเกิดอาการแบบนี้ครับ นี่ตั้งใจว่าจะสัก 6K 6K แบบเบาๆนะครับ แต่ถ้าไหวก็จะไหลไป 10K ถ้าไม่ไหวก็จะหยุดที่ 6K ไปครับ ไปดูกัน ว่า เราจะเป็นยังไง
ไปนะแบบ ไม่ร้อนเลยอ่ะ เหรอ ยังบอกโอ้ น้องดีใจ โอ้โห
2 โลแรกผ่านไปนะครับ เพจเกือบ7:30เกือบ8ไปต่อครับ จากการที่ หยุดไปหลายเดือนแล้ว ต้อง มาเรียกความฟิตใหม่ อย่างแรกก็คือน้ำหนัก ที่มัน โคตรหนัก 85 จริงๆผม ออกกำลังกายแล้วก็ ลดมา จาก 87 ลงมา 85 แล้วครับ ตอนนี้ก็มาซ้อมต่อ เพจตอนนี้ก็ยัง แบบว่า หัวใจยังสูงอยู่ สำหรับเพจ 7:30 เข้าโอเคไม่เหนื่อยมากครับ ไปได้ต่อเรื่อยๆลองดูว่า 6K ผ่านไปแล้วจะเป็นยังไง จบ4โลที่ 3:30 7 7 7 3 0นะครับ เพจ 7 3 0 7:30นั่นเองนะ โอเค มาแล้วเข้า โลที่5แล้ว ว่า สภาพร่างกายจะ ไปไหวหรือเปล่าครับ เมื่อผ่านกิโลที่6ดื่มน้ำหน่อย ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้มันเป็นหน้าหนาว อากาศมันค่อนข้างดีมากนะครับ แดดออกขนาดนี้ ยังไม่ร้อนมากครับ ไม่งั้นก็ ยอมแล้วครับแดดมันร้อน น่าจะ7:30อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สว่างช้าครับหน้านี้หน้าหนาว ที่นาฬิกาแจ้งแล้วนะครับว่า6โลนะครับ เพจ 7.2 ถือว่าเร็ว กว่าที่วางไว้นะครับ6โล นี่6โลไปต่อยังไหวครับ เพราะว่าไม่ได้เร่งเพจมาก พยายามให้ รอบขาได้175ขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำได้เดี๋ยวไปดู ผลของ วันนี้นะครับว่า มันจะเป็นยังไง 7:48แล้วครับ อันนี้ก็ เข้ากิโลที่8แล้วแหละ เริ่ม เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าวันนี้ ถือว่าทำได้ดีครับ รอบขาดี หัวใจ ต้องฝึกอีกครับ คิดว่าน่าจะลงมากกว่านี้อีก ในอนาคตนะ ต้องซ้อมไปเรื่อยๆแหละ จริง10โลไหวนะครับเดี๋ยวไป10โลต่อเลยดีกว่า วันนี้ ไม่รู้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าสำหรับ วันนี้นะครับแต่ว่า ก็อยากลอง10โลดู เข้ากิโลที่8นี่หัวใจเริ่มขึ้นละ เออฮะ สนุกอันนี้ อากาศดีแต่ก็เริ่มร้อนละ อากาศก็มีผลเยอะนะครับ โอ้เหนื่อย10กิโลแล้วครับ10กิโล อันนี้ถือว่า ไม่เหนื่อยมากนะ ไม่ได้ เก่งขึ้นเยอะครับ ก็ อย่างที่บอกเลยนะครับว่า กลับมาซ้อมใหม่ครั้งเนี้ย คือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะแต่ว่า จากที่แบบเล่นมาหลายปีแล้วแล้วก็แบบ เล่นยังไงก็ไม่ดีอ่ะ ก็เลยตั้งใจที่จะ ฝึกใหม่ครับฝึกกล้ามเนื้อ จับความรู้ที่พี่ๆเพื่อนๆเคยสอน มารวมกันนะครับแล้วก็ มาฝึกใหม่ ให้มันเป็นแบบ ที่ถูกต้องจริงๆอ่ะ ความหมายก็คือ วิ่งใช้กล้ามเนื้อตรงไหนให้ถูกต้อง ใช้อะไรให้ประหยัดพลังงานที่สุด ว่ายน้ำก็เหมือนกัน ท่าที่ถูกต้องเป็นยังไงว่ายแล้ว มีความเร็วไม่เปลืองพลัง ไม่ใช่ว่ากวักแขนไปแล้วมันจะ เสียพลังงานไปโดยเปล่าๆนะ เนี่ยผมฝึกอย่างเงี้ยหมดเลยครับ พยายามจินตนาการฝึกท่า อย่างปั่นจักรยานเนี่ยก็ พยายามโฟกัสที่ กล้ามเนื้อชิ้นใหญ่มัดใหญ่วิ่งว่ายน้ำเหมือนกันครับ ผมว่ารอบเนี้ยผมทำได้ดีขึ้นเยอะแล้วก็ ไม่เจ็บ ไม่ปวดนะครับ มันทำให้ฝึกเล่นไปอย่างได้สนุกมากขึ้นนะไม่ใช่แบบ ใส่แต่พลังอย่างเดียวขวางก็ใส่แต่พลังอย่างเดียวแหละจริงๆแต่ช่วงนี้ก็ จริงจังกับเรื่องของการ ที่ ทำให้มันถูกต้องนี่ทางนี้แหละผมว่า มันจะเป็น ทำให้ผม ก้าวขั้นไปอีกในระดับหนึ่งได้ ซึ่งตอนนี้ผมฝึกมาเป็นเดือนแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถ่ายขี้เกียจครับวันนี้ตั้งใจว่า จะไม่ไอ้นี่ละก็เลยถ่ายโอเควันนี้วันแรกนะครับ สำหรับ vlog หนึ่งของผมเป็นการวิ่ง 10K เปิดมาก็แจ๋วเลยนะ เราไม่รู้วันต่อไปมันจะแจ๋วขนาดนี้หรือเปล่าแล้วก็ ตอนนี้ก็ ตั้งใจว่าตอนนี้มันสิ้นปีด้วยอากาศมันดีอยู่ก็อยากจะ ลดน้ำหนักลงนะครับตอนนี้น้ำหนักดูพุงดิ พุงใหญ่มากนะ ก็เหลือเราลงสัก5 โลอ่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่ได้ลดน้ำไม่ได้อดนะฮะเรากินเลือกกินของดีๆหน่อยแล้วกันโอเคไปละวันนี้ขอบคุณมากนะครับถ้าใครดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันไปละครับ